หยิบของที่มี relation กับเราในตอนเด็กๆเงี้ยกลับมาอย่างเงี้ย่
ใช
มวลความคาดหวังเนี่ยเลี้ยงมันไว้ดีๆแล้วยิงมันเข้าไปแล้วให้เข้าเป้าอะไรเงี้ย
ไอ้นี่ถือว่าเอาใจช่วยเพราะว่ามันเป็นอะไรเขาเรียกว่าหนังในความทรงจำวัยเด็กของเราแล้วกันนะนินจาเต่าเนี่ย
Teenage Mutant เนี่ยนินจาเต่าอ่ะพูดง่ายๆนี่เป็นคุณูปการอย่างยิ่งยวดสำหรับทีมสร้างแอนิเมชัน Spider-Man Into Spider-Verse กลายเป็นว่าหลังๆมันกลายเป็นสไตล์ที่แบบเราไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีแต่เราเคยชื่นชมค่ายไหนมาก่อนก็ตามแต่สไตล์ที่โดดเด่นที่สุดณเวลานี้
อืม
ก็ต้องบอกว่าสไตล์นี้แหละแต่ก่อนเราตื่นเต้นกับอะไรพิกซ่าทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย
อืม
character design อะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่ตอนนี้พอมันเป็นรูปแบบดีไซน์แบบนี้เนี่ยโหผมว่าเหตุผลหนึ่งการผลักดันที่ทำให้ทุกคนหันมองงานสไตล์นี้เนี่ยคือ Spider-Man Into the Spider-Verse แล้วหลังจากนั้นก็มีหลายๆเรื่องทำภาพสไตล์นี้ผมเห็น
อืม
Teenage Mutant เนี่ยไอ้ที่นินจาเต่าเนี่ยเฮ้ยก็ใช้สไตล์นี้ว่ะ
มันก็เฉพาะทางนะมันก็ไม่ใช่ว่าเหมาะกับทุกเรื่องนะเราก็ยังมองว่าจริงๆพอมันเลือกใช้กับนินจาเต่าตัวเนี้ย มันอาจจะเหมาะกับวิธีการนำเสนอก็ได้นะคือ บุคลิกแบบนินจาเต่าแบบ character แบบนี้โดยที่อ้างอิงไปถึงตัว comic ด้วยนะ ที่เป็นภาพวาดสไตล์เนี้ยมันทำแบบเนียนๆแบบพิกซ่าไม่ได้หรอก
อ่า
มันดูไม่ใช่เอกลักษณ์ที่นินจาเต่าเป็นน่ะซึ่งจริงๆตัวนินจาเต่าเองอ่ะมันก็เคยมีเวอร์ชันแอนิเมชันก่อนหน้านี้มาแล้วเรื่องหนึ่งนะที่เราได้ดูเมื่อไม่กี่ปีก่อนที่เป็นแอนิเมชันแบบ 3D อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าไม่ใช่ภาพจำที่เป็นเอกลักษณ์มากมายมันเหมือนเรื่องอื่นเกินไปอ่ะแต่ว่าพอเราเห็นสำหรับเวอร์ชันนี้นะที่มันมีสไตล์ภาพแบบนี้แล้วแนวเนื้อเรื่องที่พูดถึงสัตว์ประหลาดพูดถึงอะไรพวกเนี้ยมันเลยอาจจะเหมาะกับมันมากๆอะไรเงี้ยแล้วจริงๆนินจาเต่ามันไม่ใช่ character ที่ขายความน่ารักอ่ะ
อ่าอ่าใช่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 
มันคือความดิบเถื่อนบางอย่างมันคือสัตว์ประหลาดมันคือ mutant น่ะมันคือ
มันคือพวกแก๊งวัยรุ่น street แบบป่วนๆอะไรอะ
เออ แล้วมันคือสัตว์กลายพันธุ์น่ะ
อ่าอ่าอ่า
วิเคราะห์กันจริงๆเต่าอ่ะเต่าที่โตขึ้นมาเป็นร่างกายมนุษย์อ่ะมันไม่ใช่อะไรที่สวยงามแน่นอนอ่ะ
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่ามุมมองเนี้ยพอมันเอาเทคนิคแบบนี้มาใช้และยิ่งตัวละครอยู่ในท่อระบายน้ำอยู่ใต้ดินอยู่ในนิวยอร์กที่อยู่ในซอกหลืบของสังคมอะไรเงี้ยเอ้ยใช่ว่ะสไตล์เนี้ยใช่ว่ะ
อ่าอ่าอ่าดู Across the Spider-Verse อยู่เปล่าวะเนี่ย
มีคนเปรียบเทียบเยอะเลยเขามองกันว่าหนังเนี่ยถ้าพูดถึงในฐานะแอนิเมชันนะก็เป็นรองแค่ Spider-Verse อ่ะในปีนี้นะถึงขนาดนั้นเลยนี่คือความน่าดูของ Teenage Mutant Ninja Turtles ด้วย
อ่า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 ไม่อยากเชื่อว่าอยู่ดีๆเราก็จะได้เห็นสไตล์นี้ Mitchell the Machine ก็ใช้
กลายเป็น main ไปแล้วนะส่วนหนึ่งเรามองว่าคนเริ่มเบื่อคนเริ่มเอียนกับภาพแบบพิกซ่าแบบดิสนีย์แล้วบ้างนะคิดว่านะ
อ่าอ่าอ่าไม่ได้ตื่นเต้นแล้วล่ะ
แล้วพอเห็น ใช่คือตอนนี้คำว่าสุดทางของ งานแบบนั้นมันไปสุดแล้วจริงๆ คนเริ่มหาอะไรที่แปลกใหม่แปลกตา มันอาจจะถ้าพูดกันถึงงานเทคนิคอาจจะไม่ได้ซับซ้อนเท่าของพิกซ่าก็ได้นะ เรามองอย่างนั้นนะ บางส่วนนะ
อ่า
นี่คืองานดีไซน์แล้วล่ะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นความแปลกใหม่ไงสำหรับยุคนี้ที่เราไม่เคยเห็นงานสไตล์นี้มาพักหนึ่งอะไรเงี้ย เพิ่งมาเห็นกันเนี่ยแหละตั้งแต่ Spider-Verse มามิเชลแล้วก็มาเรื่องนี้แล้วกัน แล้วจริงๆ เรื่องนี้ทีมพากย์ไม่ธรรมดานะ มี Jackie Chan นะ มีเฉินหลงพากย์เป็นอาจารย์สป Splinter นะ
อ่า อ๋อเหรอ
ใช่ มี Seth Rogen แล้วก็มี Ice Cube มีใครต่อใครเยอะ รับเชิญ cameo เพียบเลยสำหรับคนที่มารับเชิญเป็นเสียงพากย์อะไรพวกนี้นะ
อ่า
เยอะอยู่เยอะอยู่ น่าสนใจ
กระแสน่าจะดีไหม
น่าจะดี คือไอ้นินจาเต่าเนี่ยมันก็อยู่มานานแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าแฟนหนังได้ดูเวอร์ชั่นไหนบ้างนะ มันมีตั้งแต่เวอร์ชั่นที่เป็น live action ตอนเราเด็กๆเราเคยดูอยู่นะ แล้วก็ชอบมากเลยนะ มันก็เป็นหนังเพี้ยนๆเรื่องนึงแปลกๆ <laughs> แต่สนุกมาก แล้วมันมีซีรีส์ มันมีแอนิเมชันซีรีส์อีกเพียบเลย แล้วก็เวอร์ชันที่เป็นแอนิเมชันที่เป็นหนังใหญ่เป็น The Movie มาเมื่อสักหลายปีก่อนก็มีอยู่ภาคหนึ่งที่ก็ไม่ได้ดังมากอะไรเงี้ย แต่ว่า กึ่งๆว่านี่มันก็เหมือนเป็นการ reboot ไปในตัวด้วยนะ ไอ้ภาคเนี้ยที่คุณอาจจะไม่ต้องรู้จักโลกของนินจาเต่าขนาดนั้นก็ได้ คุณเข้าไปดูเรื่องนี้ได้เลยอะไรเงี้ย โดยที่ไม่ต้องมีพื้นฐานว่าจักรวาลของนินจาเต่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยมากกว่า น่าจะเป็นจุดขายจุดหนึ่งนะที่เรามองว่าน่าจะเข้าถึงคนดูได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
รอดูพอพูดถึงว่าแอนิเมชันที่ไม่ใช้สไตล์ในการทำ polygon เป็น 3D ใช้สไตล์วาดอะอีกอันหนึ่งที่เราได้ดูก็
อ๋อ
Bad Guy
Bad Guy ใช่ใช่
Bad Guy ใช้เป็นสไตล์วาด โอเคสไตล์วาดอาจจะไม่เหมือนนะแต่ก็ไม่ใช้เทคนิคของแบบปั้น 3D โมเดลแบบจ๋าๆแบบที่เราดูในหนังดิสนีย์หรือพิกซ่าที่เราดูกันอะไรเงี้ย
คือถ้าพูดถึงสไตล์มีคนยกตัวอย่างเรื่องนี้อีกเรื่องก็คือ Slam Dunk The Movie แหละ
อ่าอ่า
ที่จริงๆแล้วมันคืองานคอมพิวเตอร์สร้างนะ มันไม่ใช่ลายเส้นวาดซะทีเดียวนะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่ามันผสมกลมกลืนระหว่างงานเทคนิคงานออกแบบที่เป็นงานลายเส้นกับภาพสร้างจากคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย แล้วผสานกันแบบไม่มีรอยต่อแล้วอะ
อืมอืมอืม
ถ้าใครได้ดู Slam Dunk จะเห็นชัดเจนเลยว่าสวยงามมาก ลื่นไหลมาก movement สวยงามมาก แล้วมันเหมาะกับการเล่าเรื่องที่เอามาเล่นกับเรื่องของกีฬาอะไรเงี้ย สุดยอดมาก
อ่าอ่าอ่า
เรื่องนั้นโชคดีมากที่เราได้ดูในโรงแล้วกันตอนนั้น
มันถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่หนังในโรงหรือว่าหนังที่เป็นแอนิเมชันนะเราเริ่มเห็นหนังที่เน้นใช้ลายเส้นเยอะขึ้นไม่เหมือนแต่ก่อนที่เราชอบบ่นว่าแบบเอ๊ะเดี๋ยวนี้หนังมันก็เอะอะก็ปั้นๆหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก่อนเราชอบพูดถึงดิสนีย์ว่าเขาเปลี่ยนหมดแล้วเป็นตัวละครแบบที่ใช้เป็น
ใช่
3D โมเดลที่แบบว่ามันเห็นความเนียนเห็นความเนียบอะไรหลายอย่างอะจะมีแฟนบางกลุ่มที่ชื่นชอบแล้วกันนะชอบการ์ตูนสไตล์ลายเส้นโหยิ่งถ้าเป็นแฟนยุคเก่าๆเลยนะ ก็จะพูดถึงขนาดที่ว่าไม่ได้ชอบแอนิเมชันยุคใหม่ด้วยนะ แต่ว่าพอมันเกิด Spider-Verse ขึ้น ผมว่า หลังๆ แฟนๆ เริ่มเปิดใจไว้และผู้สร้างก็กล้าที่จะทำอะไรอย่างนี้มากขึ้นที่จะเป็นแบบลายเส้นการ์ตูนลายเส้นน่ะแต่เป็นหนังใหญ่
อย่างที่เราบอกเมื่อกี้ว่าจริงๆแล้วมันคือเหมือนสุดทางอ่ะถ้าพูดถึงว่ายุคปลาย 90 หรือยุคต้น 2000 เนี่ยทุกคนก็จะมองหาความสุดยอดของงาน 3D แบบนั้น
อ่า
ที่แบบว่ายังไม่ถึงที่สุดอ่ะพูดง่ายๆตอนนั้นพิกซ่ายังพัฒนาอยู่ไปกลับไปดูทอย1มันก็ยังไม่สุด
เออ
ทอย2ขึ้นมาเรื่อยๆมา Bug's Life มา Cars มาอะไรต่อมีอะไรก็เห็นพัฒนาการ Monsters Inc. อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แต่ว่าถึงตอนนี้เรารู้สึกว่าเส้นทางของงานที่เป็น 3D แบบนั้นมันสุดทางไปแล้ว
อ่า
กลับกลายเป็นว่างานลายเส้นแบบนี้แบบ Spider-Verse แบบSlam Dunk เนี่ยกลายเป็นว่ายังไม่สุดอ่ะ
อ่า เออเออเออยังมีอะไรให้เล่นต่อ
ใช่ทั้งที่ยุคหนึ่งมีคนมองว่างานลายเส้นตายนะ
อ่าอ่าอ่า
ดิสนีย์ที่สร้างสรรค์งานลายเส้นมา100 ปีอ่ะ
อ่า
ยังแบบเลิก
ต้อง transform ตัวเองไปเป็นแบบคอมพิวเตอร์กราฟิกที่จ๋าๆทั้งหมดอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าทุกคนมองว่าตายแล้วงานลายเส้นไม่มีใครดูแล้วหนังลายเส้นเรื่องสุดท้ายที่ดังและที่คนจำได้คือทาซานหรือเปล่า
อ๋อ อ่าอ่าอ่าขายซาวแท็กกันถล่มทลายเลยนะอันนั้นนะ
นั่นคือที่เรา remind ได้ว่าหนังที่ขายลายเส้นคือยุคนั้นน่ะและหลังจากนั้นคือ 3D คือคอมพิวเตอร์สร้างหมดเลย
เราอยู่ใน 3D Standard ไอ้ Spider-Verse อะโอเค เราดูในตัวอย่าง Mutant มันอาจจะไม่เท่าอยู่แล้ว แต่อย่างไอ้ Spider-Verse นี่สวิตช์กันในแบบที่มันเป็นสไตล์ได้หมดเออ
เป็นลายเส้นลายเส้น
มันเป็นลายเส้นได้หมดอะใช้ทุกเฟรมใช้ทุกอย่างเอาหมดอะอะไรอย่างนั้นอะแต่ว่าเออเนี่ยอย่าง Bad Guy เนี่ยเอาโอเค มันมีความคล้าย lighting มันดูจะเป็น 3D แต่ว่าถ้าคุณดูจอใหญ่แล้วดูชัดๆมันพยายามทำให้ตัวเองเป็นงานวาดมันเป็นงานวาดนะการลงสีกันอะไรเงี้ยมันคือสไตล์ของการลงสีลายเส้นชัดๆอะ
รวมไปถึง movement ตัวละครด้วยนะมันคือ
เออเออเออ
วิธีการ movement แบบที่งาน 2D งานวาดเมื่อก่อนแล้วกัน
การใส่เอฟเฟกต์แบบหนังสือการ์ตูน comic ชอบใช้
ใช่เส้น speed เส้น
อะไรอย่างเงี้ย
movement ทั้งหลาย
เออ เออเออเออ
จริงๆเราก็มองว่ามันสนุกดีนะสำหรับการที่ผสมผสานอะอย่างที่เราบอกว่าเหมือน Slam Dunk พอผสมปุ๊บมันเป็นความแปลกใหม่ขึ้นมาทันทีอะแล้วเราก็เห็นจาก Spider-Verse มาแล้วว่าพอมันผสมได้ดีๆผสมได้แบบซับซ้อนผสมได้แบบลึกซึ้งอะเราก็รู้สึกว้าวนะทั้งที่หลายคนน่ะมองกันว่า 2D งานวาด 2D ไม่มีเสน่ห์แล้วงาน 3D เท่านั้นถึงจะสวย คุณเปลี่ยนความคิดได้เลยนะ เรื่องงานพวกนี้จะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่างาน
เออ
2D จริงๆเสน่ห์สูงมากความยอดเยี่ยมหรือบุคลิกความโดดเด่นของเขาอ่ะมันไม่เคยลดลงเลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อันนี้ไม่นับรวมว่าเป็น 2D ของฝั่งญี่ปุ่นนะฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยู่กันมานานแล้ว
อ่า
ฝั่งญี่ปุ่นนี่อยู่กันมานานแล้วเรารู้กันดีว่าโคนันทุกวันนี้ก็ยังทำ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ตายของแท้
2D อยู่โดเรมอนยังทำอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
ยังเห็นอยู่เรื่อยยิ่งหลังๆงาน
อ่า
2D แบบญี่ปุ่นมีความเนี๊ยบคนยังโอ้โหชื่นชมกันแบบ
อ่า
สุดๆไปหมดอะไรเงี้ย
งาน 2D ญี่ปุ่นพัฒนาแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะ คือ ถ้าพูดถึงงาน 2D ของญี่ปุ่นให้ย้อนกลับไปตอนปลายยุค 90 หรือช่วง 2000 น่ะ พวก Ghost in the Shell ที่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นแอนิเมชันนะ มันยังมาตรฐานสูงจนบัดนี้ยังพูดถึงอยู่เลยแม้แต่ฮอลลีวูด
อ่าอ่า
แม้แต่เควนติน แม้แต่เมทริก ยังคารวะยังหยิบยืมเอกลักษณ์เหล่านั้นไปใช้ในงานเขาอยู่เลย
อันนี้เนี่ยไอ้ Lost My Body เนี่ยเออดูดิ
ใช่ใช่ใช่
ลายเส้นนี่คือเป็นเส้นแบบคล้ายๆมังฮวาด้วยนะของฝั่งเกาหลีนี่ผมเห็นสไตล์ประมาณนี้เหมือนใครที่เคยอ่านมังฮวานะคุณจะรู้สึกว่าเหมือนมังฮวาว่ะอะไรเงี้ยงาน 2D เริ่มกลับมาเว้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยสีสันว่ะ Elemental มีความคล้ายๆนะว่าจะมีบางส่วนคล้ายๆอยากจะทำแต่ Elemental มีความเป็น polygon เยอะยังไม่ได้เหมือนแบบเป็น 2D ซะขนาดนั้นแต่ว่ากลายเป็นว่าเราไม่ตื่นเต้นกับ polygon พวกนั้นเลยอะ เราดูไอ้พวกนี้เรารู้สึกว่าย่าตบมือตบมือชอบชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบมากกว่า
ใช่ กับ จริงๆมันคือการผสมแหละมันก็คือเทคนิคคอมพิวเตอร์สร้างด้วยแหละแต่ว่าเอาสไตล์ภาพมาแล้วกันพูดถึงงานญี่ปุ่นแล้วนึกถึงได้เรื่องหนึ่งไม่รู้จะมีโอกาสได้ดูหรือเปล่านะคือพูดถึงว่ามันเป็นหนังเรื่อง
อ่าอ่าใช่ใช่
สุดท้ายของฮายาโอะมิยาซากิผู้กำกับที่เคยทำพิลาเวของค่ายจิบิ
อ่า อ่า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 
คือหนังเรื่องนั้นนะของจิบิเนี่ยเป็นงาน 2D สไตล์ดั้งเดิมเลยแต่ประเด็นอยู่ที่ว่า เขาไม่โปรโมทเลย
The Boy and the Heron
การโปรโมทไม่มีตัวอย่างไม่มีอะไรให้ดูเลย ตอนนี้ที่คนดูได้เห็นคือใบปิดใบเดียวเท่านั้นโปสเตอร์แค่ใบเดียวเท่านั้นกับภาพจากในหนังแค่ไม่กี่ภาพอ่ะ
ใน YouTube อย่าไปหานะไม่มี
นั้น ไม่มีเนื้อเรื่องไม่มีใครรู้เลยแต่กลายเป็นแอนิเมชันที่เปิดตัวแรงมากในญี่ปุ่นตอนนี้เปิดตัวไปแล้ว
ตอนนี้ได้ฉายแล้วใช่ไหม
ฉายแล้วแล้วก็ทุกคนก็คารวะว่านี่คือสุดยอดผลงานอีกเรื่องหนึ่งของฮายาโอะมิยาซากิ
แกบอกเรื่องสุดท้ายเหรอ
ก็เป็น เรื่องสุดท้ายนี่เขา retire ไปรอบนึงแล้วแล้วเขากลับมาแล้วก็กลับมาทำแล้วก็บอกว่าได้จะ retire อีกรอบหนึ่งนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่เรามองว่าเสน่ห์ของงาน 2D นั้นคือถ้าเป็นญี่ปุ่นน่ะมันไม่มีอะไรมาบดบังของความเป็น 2D อยู่แล้วเขาคารวะผลงานแบบนี้อยู่แล้วและเป็น 2D แบบพันธุ์แท้เป็นงาน handmade พันธุ์แท้อยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสได้ดูหรือเปล่านะเรื่องนี้
อ่า
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันอยากดูมากอยากดูมาก
เป็นความตื่นเต้นแล้วกันนะเราไม่รู้ว่าจะเอียนเมื่อไหร่แหละมนุษย์ขี้เบื่อแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคที่มัน อาจหลังจากนี้เดี๋ยวจะเห็น 2D มากขึ้นก็ได้ยังมีอีกหลายโปรเจกต์พอ 2D มันได้รับความนิยมขนาดนี้ Spider-Verse ทำได้ขนาดนี้เนี่ย ผมว่า มันยังต้องอีกหลายเรื่องดูกันจนเบื่อไปแล้วกัน
ขนาดเราย้อนกลับไปดูงานเก่าๆอย่างที่ตอนที่มีโอกาสได้ดูอากิระในโรงอะเราก็ยังทึ่งนะ
อากิระดีไซน์สวยนะ
กับงานดีไซน์
ดีไซน์สวยมาก
สวยมากสวยมากถึงแม้จะเป็น 2D อ่ะแต่เขาหาเทคนิคในการเล่าภาพอ่ะได้ซับซ้อนมากมีมิติมากเลยอ่ะ
เออเออเออใช่ใช่
เขา เขาสามารถที่จะดีไซน์ฉากดีไซน์แอคชั่นอ่ะด้วยงาน 2D อะให้มีมิติ
ความยิ่งใหญ่ของอนาคตโลกอนาคตในญี่ปุ่นที่มันดู cyberpunk sci-fi
ใช่ใช่
ในยุคนั้นมีถนนไฮเวย์ที่เมืองมันมี layer ไว้อะไรเงี้ย
อืมเราก็ยังมองว่ามันก็เหมือนเขาเรียกว่าเป็น loop แล้วกันนะ
อ่า
3D มา 2D ตาย
อ่า
2D มา 3D อาจจะ drop อะไรเงี้ยก็สลับกันสลับกันไปแล้วกันแล้วแต่คนชอบยิ่งปัจจุบันพองานเทคนิคที่มันสามารถผสมผสานได้ดีขึ้นคือตอนนี้เรารู้สึกว่ามันไม่มี
เออ
limit ในการสร้างสรรค์ผลงานแล้วอะแค่คุณอยากจะหยิบอะไรให้มันเหมาะกับเนื้อเรื่องที่คุณอยากจะเล่าก็พออะไรอย่างนี้มากกว่า
เออคือเราไม่ได้มานั่งเถียงกันในเชิงเทคนิคหรอกนะว่า
อืม
เฮ้ยที่คุณเห็นเป็น 2D อ่ะเออหรือแบบว่า
อันไหนดีกว่ากัน <chuckles>
หรือแม้กระทั่งที่บอกว่าเอ้ย 2D ที่คุณเห็นอ่ะจริงๆเขาก็ปั้น polygon ขึ้นมาแล้วมาดับอีกทีนึงหรืออะไรก็แล้วแต่มันยังไงมันก็ต้องทำอยู่โอเคแต่ว่าเรากำลังพูดถึงสไตล์ที่เราคิดถึงแล้วกันที่เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเห็นน่ะแต่ก่อนที่เราคิดว่าไอ้สไตล์แบบนี้เอาไว้ไปดูในทีวีซีรีส์แล้วกันนะเราคิดถึงเราค่อยไปดูสไตล์แบบนั้นที่เป็น
อืม อืมอืม อืม
2D ที่เราคิดถึงแต่ movie เราก็ดูเป็น polygon 3D เนี้ยบๆไปแล้วกัน แต่ว่า
อืม
พอมายุคนี้กลายเป็นว่าไอ้แบบนี้เราก็ได้กลับมาดู นี่น่าสนใจ
ใช่ใช่
Teenage Mutant ก็เป็นเรื่องใกล้ๆที่เดี๋ยวก็จะได้ดูกันแล้วกัน
ถูกต้อง
นินจาเต่าแก๊งนี้มันควรจะหาจักรวาลไปรวมนะผมอยากให้มันหาจักรวาลให้มันอะอยากให้บูมนะอยากให้บูมผมไม่รู้ว่าเด็กรุ่นใหม่ยังฮิต
อืม
Teenage Mutant Ninja Turtle อีกไหมแต่ว่ายุคผมฮิตนะนินจาเต่าซื้อเกมซื้ออะไรเล่นกันสนุกสนานเฮียแต่ยุคนี้ผมโอเคไม่ค่อยเห็นเด็กที่ชอบ
เออ
character นินจาเต่าหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันอยากให้มีที่อยู่เหมือน G.I. Joe เงี้ย
เรามองว่ามีสิทธินะถ้าสมมติว่าหนังเรื่องนี้หนังเวอร์ชันนี้มันสร้างฐานแฟนได้ใหม่อ่ะก็อาจจะกลับมาเป็นที่นิยมก็ได้นะแล้วทีนี้มันจะเก็บคนดูได้หลายรุ่นมากแล้ว
อ่า
รุ่นเก่าแก่ไปเลยตั้งแต่ยุค80มาเลยก็มีต้นยุค2000ก็มียุค2010ก็มี
อืม
แล้วถ้าเวอร์ชันนี้ไป boost ความสนุกหรือ boost ความนิยมขึ้นมาอีกมันก็จะได้คนประมาณ5รุ่น4รุ่น5รุ่นมาแล้วก็ได้นะก็มีสิทธินะมีสิทธิ์ที่มันจะเป็นปรากฏการณ์ยุคนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าอะไรที่มัน
เออ
nostalgia มันเริ่มได้ผลไง
คิดถึง
เออ Top Gun เงี้ยเห็นไหมล่ะ
เออ
<chuckles>
หยิบของที่มี relation กับเราในตอนเด็กๆเงี้ยกลับมาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อาจจะมีสิทธิ์บาร์บี้ก็ใช่นะ
บาร์บี้บาร์บี้อย่างเงี้ยได้ไปแล้วเนี่ย
เออบาร์บี้นี่คือคนแบบ50-60 ปีอะบาร์บี้มันมีอายุยืนขนาดนั้นแล้วเก็บคนดูมาทุกรุ่นน่ะ
ใช่มันทำดีๆนะมวลความคาดหวังเนี่ยเลี้ยงมันไว้ดีๆแล้วยิงมันเข้าไปแล้วให้เข้าเป้าอะไรเงี้ยโอเคถ้าทำได้แล้วกันนะโอเคแต่ว่าโอเคเอาใจช่วยเอาใจช่วย
เออ ไอ้นี่ถือว่าเอาใจช่วยเพราะว่ามันเป็นอะไรเขาเรียกว่าหนังในความทรงจำวัยเด็กของเราแล้วกันนะนินจาเต่าเนี่ย
เออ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 
<chuckles> รอดูรอดู
อ่า